สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็มารับชมพระงั่งพิมพ์โลนนะครับเพื่อนๆดูพิมพ์โลนก่อน นะครับ วันนี้ก็มาศึกษาร่วมกันนะครับ สำหรับมือใหม่ๆและ นะครับ แล้วก็เตือนใจตัวเองด้วยนะครับ <laughs> นะครับเพื่อนๆนะส่วนมือใหม่ๆนะเพื่อนๆที่เข้ามาศึกษาอยากได้ของแท้ๆนะครับ ก็ต้องดูตามพิมพ์เป็นหลักนะครับ นะครับ พวกนี้นะจะต้องลงลึกนิดนึงเห็นไหมครับเพื่อนๆนะครับ พวกนี้นะพวกสามเหลี่ยมนะครับเห็นไหมครับ จะต้องเป็นขอบที่ชัดเจนหน่อยมุมมุมอะไรเนี่ยต้องชัดเจนนิดนึงนะครับ นะครับ ด้านหลัง ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเห็นไหม ก็ต้องดูให้มันเป็น เป็นมุมนิดนึงนะครับ พวกนี้ เห็นไหมครับ จะต้องเป็นสามเหลี่ยมนิดนึงนะครับ แล้วก็จุดหลักๆนะครับของพิมพ์โลนนะครับเพื่อนๆจะอยู่ในช่วงแป๊บนึงนะครับดูไฟใหม่อีกทีนึง จะอยู่ในช่วงนี้นะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ นี่ จะเป็นเม็ดกลมๆอยู่นะครับ นะครับ แล้วก็จะมีอยู่ตรงนี้นิดนึงนะบางต้นก็อาจจะไม่มีนะเพื่อนๆนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับเพื่อนๆ จะอยู่ตรงนี้นะฮะ นะครับ เม็ดหนึ่งนะครับ เราเล่นเล่นนี้เราคือแบบว่าเล่นแบบเปิดใจนะครับ ในการศึกษานะครับบางตนก็อาจจะมีความผิดพลาดได้นะครับเพื่อนๆแต่ถ้าเล่นตามพิมพ์ที่เราถนัดแล้วเนี่ยส่วนมากจะไม่ค่อยผิดพลาดสักเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆนะครับบางทีไปเล่นแบบ พิมพ์นั้นไปเรื่อยอย่างเงี้ยบางทีเราอาจจะเกมได้นะเพื่อนๆนะครับ อันนี้ต้องเล่นแบบเปิดใจสักนิดหนึ่งนะครับ นะครับ การเล่น จะมีอนาคตนะครับเพราะว่าเกิดซื้อขายไปเนี่ย สมมติเราซื้อมา ราคาที่หลักพันใช่ไหมครับมันอาจจะเพิ่มขึ้นไปเป็น สองพัน อย่างนี้ก็ได้นะครับเมื่อเราเก็บไว้นานอย่างนี้นะฮะ เพราะว่างั่งเนี่ย สมมุติว่าเราใช้ไปนานๆนะฮะ จากผิวพวกนี้นะเพื่อนๆนะครับ ก็จะเปลี่ยนนะครับเพื่อนๆจะเปลี่ยนมาอยู่เป็นผิวที่เปิด เปิดแบบไหนนะครับ ผิวเปิดจะมาเป็นแบบนี้นะครับออกเหลืองๆอย่างนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ ออกเหลืองๆแบบนี้ นะครับ ตัวนี้ผิวค่อนข้างที่ยังปิดอยู่นะครับ นะครับ เห็นไหมครับ แบบนี้เขาเรียกว่าผิวยังไม่เปิดนะครับถ้าใช้ไปสักพักหนึ่งเนี่ยจะเริ่มปรากฏเห็น เหลืองๆออกมานะฮะ นะครับบางทีจะถ้าใช้ไปนานๆเหลืองๆก็อาจจะ เหลืองแบบ สวยอย่างนี้นะฮะเพื่อนๆนะครับ เนื้อดินของเขาเป็นดินอยุธยาก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ แต่พิมพ์นี้ หล่อเขาจะหล่อบางประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเกือบทุกตนนะครับ บางตนก็จะมีฐานปิดฐานปิดฐานเปิดไม่เป็นไรนะฮะแบบนี้เรียกฐานเปิดนะฮะ สำหรับตัวผมนะครับนะฮะ แต่ว่าบางตนก็จะมีฐานปิดปิดนี่คือแบบว่าเป็น อันนี้ปิดทั้งหมดนะครับเพื่อนๆนะครับเป็นทองเหลืองปิดทั้งหมดนะครับ นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเพื่อนๆ นะครับ บางที เราเล่นตามแบบแบบพิมพ์นะครับเพื่อนๆนะฮะเหมือนตัวนี้นะครับเพื่อนๆตัวนี้ ก็ บางทีนี่ใช้ไปนานๆในผิวถ้าเราทิ้งไว้สักประมาณสิบกว่าวันในผิวเขาจะเป็นเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับเพื่อนๆนะครับ บางทีอาจจะ คนเล่นอาจจะสับสนสักนิดหนึ่งนะครับสำสำหรับเล่นงั่งนะฮะ นะครับเพราะว่ายังไงรู้ไหมครับ ว่าเคล็ดลับเนี่ยคือเรานำไปแฝนทุกวันใช่ไหมครับ บางทีเราไม่ได้แฝนสักอาทิตย์หนึ่งเงี้ยผิวเขาจะเปลี่ยนไปนะครับเพื่อนๆนะครับบางท่านก็อาจจะตกใจได้บางบางท่านก็อาจจะเบื่ออย่างนี้นะครับเพื่อนๆ นะครับในการศึกษานะครับ นะฮะ เรามาวิเคราะห์ร่วมกันนะครับ นะครับเพื่อนๆวันนี้นะฮะเห็นไหมครับที่บอกผมบอกว่าเม็ดหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ตรงแขน แล้วก็อีกเม็ดหนึ่งจะมีขีดอยู่ตรงนี้นะครับ นะครับ บางทีก็ ถ้าซื้อประมาณนี้ก็อาจจะ ได้ผลแล้วนะครับ นะฮะ แป๊บหนึ่งนะครับ ไอ้ไอ้นี่เริ่มหมด โทษทีครับเมื่อกี้ไฟไฟหมด แบตเริ่มหมดครับเมื่อกี้ นะครับ บางทีถ้าเราเล่น เล่นตามพิมพ์ที่ถูกต้องบางทีเราจะไปได้ไกลนะเพื่อนๆนะครับ พยายามซื้อเราก็ต้องซื้อแบบว่าพิมพ์สมมติว่าเล่นโล้นใช่ไหมครับเพื่อนๆเราก็ต้องซื้อโล้นมาบ่อยๆเราจะได้แม่นเป็นเป็นพิมพ์ไปนะครับ นะครับเหมือนเราเล่นโล้น เล่นโล้นมาใช่ไหมฮะ โล้นเนี่ยบางทีเราจะไปดูแต่แต่จุดก็ไม่ไม่ได้นะเพื่อนๆบางทีถ้าเราจำแบบง่ายๆ นะครับถ้าเราเล่นพิมพ์โล้นไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับใช่ไหม บางทีเราจะดูที่หน้าตาเห็นไหมครับ หน้าตาของโล้น โล้นนี่แก้มเขาจะยุบเห็นไหมฮะ เห็นไหมครับ แล้วแก้มฝั่งนี้จะ ผิดรูปนิดนึงนะครับเห็นไหมครับ ในส่วนของแก้ม นะฮะแต่พวกขอบตาคิ้วเห็นไหมฮะ ขอบตาพวกนี้คมเห็นไหมครับเป็นรูปแบบไหนเราก็จะได้จำได้ง่ายๆนะครับเพื่อนๆนี่เตือนตัวเองด้วยครับ <laughs> บางที บางทีก็มีบ้างนะครับเพื่อนๆบางทีเนี่ย ผมพูดในเรื่องของ บางทีเราเช่ามาใช่ไหมครับ สีผิวบางทีที่ถ่ายมาไม่ใช่ก็มีนะครับผมก็เคยเคยเคยพลาดพลั้งไว้ก็มีนะครับ ไม่ใช่ว่าเก่งแต่เพียงผู้เดียวนะครับเพื่อนๆบางทีก็โดนมาบ้างนะครับแต่ว่าเรามองไว้ว่าสีมันสวยแล้วอย่างนี้นะเพื่อนๆนะครับแต่มาถึงแท้ๆเป็นอีกแบบหนึ่งก็มีนะครับเพื่อนๆนะครับ นะฮะ ในการถ่ายของกล้องบางทีเขาก็อาจจะปรับแสงนิดนึงนะครับ ใช่ไหมครับเพื่อนๆ นะคะ บางที ต่างๆก็อาจจะมีบ้างนะครับ นะฮะ บางทีเนื้อเนี่ย เราเนื้อดินนะครับเนื้อดิน เนื้อดินไม่จำเป็นแต่ต้องเป็นเนื้อดินแบบนี้อย่างเดียวนะฮะเพื่อนๆตรงนี้จะไปออกเนื้อสองตัวนี้ออกเนื้อแบบนี้นะฮะเพื่อนๆ บางต้นก็อาจจะมีเนื้อสีดำอยู่บ้างเนื้อออก อะไรอยู่บ้างในนี้ก็มีนะครับ มีหลายๆเนื้อนะครับของอยุธยาเนื้อดินนะครับเพื่อนๆ นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเพื่อนๆแต่ถ้า อะไรที่มันถูกต้องนะครับ พิมพ์ทรงที่ถูกต้องนะครับ เราก็เล่นได้แบบสบายนะฮะ นะครับ ถ้าจุดมันครบอะไรมันครบเนี่ยบางทีเราก็สบายใจแล้วใช่ไหมครับเพื่อนๆ นะครับสำหรับพวกที่เป็นของแบบแท้ๆนะฮะ นะครับ บางทีเราเราก็กล้านำไป ไปแฝนได้อย่างเงี้ย นะครับ นะครับ ส่วนมากนะครับเพื่อนๆบางทีเนี่ยถ้าเก่าๆจริงๆนะครับ เราสังเกตได้จากพวก เป็นหลุมๆเป็นจุดๆอยู่เห็นไหม พวกจุดๆหลุมๆนิดหน่อยนิดหน่อยบางทีถ้า มืออาชีพที่เขาดูกันนะเขาจะไม่ค่อยพลาดสักเท่าไหร่นะครับนอกจากมือใหม่ๆนะฮะมือใหม่ๆบางทีก็อาจจะโดนบ้างนะฮะแต่โดนบ่อยๆก็ไม่ดีนะ <laughs> นะครับเราต้องดูที่พิมพ์เป็นหลักนะครับ นะครับ บางทีพวกหลุมๆนี่บางทีบางตนก็จะมีน้อยบางตนก็จะมีเยอะก็แตกต่างกันไป